สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเด้อสบายดียามเช้าๆพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามที่เราได้อยู่ป่าเนาะ ตอนนี้ก็ตื่นมามื้อเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องซุมเฮาก็พาเดียวนึ่งข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำไปอาบน้ำมาแล้วก็ข้าวเราก็สุกเรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้เรากำลังสิพาเดียวไปหาเห็ด ส่วนเขาอั่นบ่ทนกับบ่สอนน่ะซุเพิ่นไปลาดเช้าเนาะข้อยกับสาวสาแล้วก็สาวขันน่ะมาหาเห็ดสาวนิ่มกับสาวหาก็ได้อยู่บ่อนซุเพิ่นว่าสิไปหาขุดจิหลอคันถ้าว่าบ่ทนกับบ่สอนมาบ่ได้ของกินเราก็บางทีเราได้เห็ดนี่เนาะกินก็ แบบซุเพิ่นมีได้ของกินเราก็อาจสิได้เห็ดมากินแบบนี้นะหาไว้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หาซอยเดียว ตอนนี้ก็ข้อยก็อยู่ที่โคกเลยข้อยหามาหาเห็ดก็ไม่ได้ไกลแต่บ่อนไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะเห็ดนี่ ได้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็นเห็ดออกก็เลยพาเดียวไปหา เห็ดที่ออกอยู่ตามโคกก็สิมีเห็ดดิน เห็ดน้ำมะประมาณนี้ ตอนนี้เราก็พบเห็ดละโงกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังเป็นไข่อยู่ นี้ซุมเฮาก็พาเดียวออกมาแตะป่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะเฮ็ดกะกำลังยะลาง ไปเบิ่งเฮ็ดเฮา นี่เฮ็ดเฮาก็ได้หลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่โล หาอันเก็บพันเก็บนี่ล้างได้นุ่นเลย
กำลังยะลาง
เก็บซอยเดียวแล้วมันจังแล้วไว้ได้กินไว้
นี่คืออันได้อันนั้นนะ
มีผ้าด้วย
เบิดแล้วบ่จ๊ะ ล้างก็ยังผ้าได้ค่ะนะ
สำรอง
มันยากมาล้างนะคะน้องล้างก่อน
มาลองเมื่อเราไปก่อน เบิ่งแน่เข้ามานะสุ
เพื่อปลากินเลย
ไม่ใช่ได้เลยนะ ข้าวสารบ่นะ โอ้
โอ้โห
แม่มันก็แบบกินมันมันโต๊ะเพื่อน ทางเลย ทางโลก แต่มันเย็นก็คือ ของเยอะไม่ได้นะ
ตอนนี้เขาบสอนกับพระทนเพิ่นก็มาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาแต่หาลัดสาวละ นี่แหละสุเพิ่นได้นะ กระแตบ่นี่
อืม
นกเพิ่นนะ
นกบิดปลิวบ่
นกปิดปลิว นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องกะบิดิมานไปเลยกะคือสิได้กินเฮ็ดที่เฮาหามื้อเช้าอีแหละมื้อนี้เช้ามื้อนี้ ตอนนี้กะสิเทงแล้วเนาะเฮากะกินข้าวเช้ากับข้าวเทงพร้อมเดียวเลยมื้อนี้นะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดที่อันซุ่มค่อยกับสาวๆกับสาวขันไปหามานะ ไทยทำนี้ละ วันนี้กาซิมาปรุงเครื่องแกงก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย หิวข้าวเช้าแห้งละ
ผักส้มตำไปได้เอาดิ
มีพ่อพระเจ้าเนาะ
เอาซะอีก
เอาเสื้อมา
อ่า
โอ้สมมติเราได้
พอเอาเออคิดเบิร์ด
มันคิดเฮาก็เบิดพี่น้องเอ้ย
นี่อันนี้กับแม่นสาวหาเพิ่นผักนกกับกระแตเนาะ
เฮ้อเบิ่งเพื่อจะว้าวนี่มาว้าว
เฮาสิลาบ กระแตกะ
ท่าท่าสิโจมมาข้าวมากินข้าวพ่อ มีกิฟ
แม่เป็น คนสั่ง เมื่อชื่อ
ซื้อก็ไปซื้อสองกิ๊กมาบ่สิ
ตอนนี้ข้าวห้องกระซุกโคตรที่สองพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยตัวเนี้ย หนึ่งวันเสาร์นี่พอกินเพราะว่าที่บ้านของเฮามาข้าวน้อยโพดเมื่อคืนนี้ น้อง โอ้ย โอ้ยนุ้ย แม่นโคกระแตเนาะแม่พี่น้องนี่เคยจะซุกแล้วโคกระแตกะ ว่าเป็นหอมละ
ปั่น
เลย ตอนนี้ก็ กำลังปรุง ลาบกระแต
โอ้หลายคนจังนี่ จางบ่
สคันเบกระซิมอยู่
จางอะไรคือเข้ม
ส้มนะ
ชมมือยามาแล้วชมเนาะ
ส้มนะแซ่บแล้ว
เบิ่งชิมมันก่อนฮะ
เนาะ
พอดีได้เลยจางมานึงไป
เพลงอายเลย ปั๊บอัน นาเฮาปะตักนาเฮาปะนั่นคือโอ้ยนะ
เอาชิมก่อนเดี๋ยวเราแซ่บ
ชิมคำเยอะๆกับบ่
อือหือเป็นยอดอันนี้
ใช่แล้วนะ
ชื่อชื่อชมชมนะแซ่บแล้วนะ
ส้มๆเผ็ดๆ อืม อืมพอแล้วไปกินมันหมดพอ
เออชิมกับเขาจะได้
พอแล้วเอ้ย ชิมหลายก็เอาไปเลย
หอมเลยไปได้นี่กัน อืมไม่ได้กินแกงเฮ็ดแต่เฮิงละ ชิมก้อนหมูเด้อกัน กันเบอร์ก็เบอร์ก้อนหมู
พอช้อยดอกคันเบิร์น
ตอนนี้แกงเขาก็สุกเรียบร้อยพี่น้อง
ก็เยอะ
ตั้งถึงอยู่นี่เนาะ
ตั้งหันละโอ้ยอยู่ใส่หาบ่พ่อ
ผมผมนี่ละ ผมนี่เป็นเพิ่มผูกฟางมันกว้างเลย มา
มันหอม
กินกินวันนี้วะทักทักทัก กินกินบนท้อง
เชิญโทย
แกงเฮ็ดหมดแดง
มา
แกงเฮ็ดอืมแกงเฮ็ดเป็นตะแซ่บแห้งแต่สีแดงขนาดเลยชมพูสีชมพู
มีเป็นมีเป็น
ไม่เป็นแสดงว่าปลอดภัย
ฮะ
โอ
เออ้ สูตรนี่ก็มีเนาะ
มี
เริ่มนะ โอ้สูตรนี่นี่ก็มี
กระชูเด็ดเบอร์อะหมดแกงเลย
นิ่ม
เดี๋ยวนี่แหละ
บ่าเห็ดละงกเจ็ดงอกเด้อ
เจ็ดดอก
เออแต่เห็ดละมาอีก
ค่อยล้างคือแบบนี้ฮอด
แต่เราฮอดคอยพาพลาดมันไหลเป็นน้ำล่ะ
แม่นแล้วเนาะ ไหลไปน้ำน้ำมาละ กินข้าวได้มันนี้ก็ได้กินมันนี้ละค่ะเขาก็
นี่อยู่บ้านเลย
กินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ แล้วแล้วของกินเอากะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำเดียวเด้อบัดนี้นะ
เพลงเขาตลอดได้ ยังยังปะ
กินก่อนกินก่อนตอนนี้คอยไปฉันเยอะ
ได้ได้ได้
ที่ร้อนมันแห้ง
ไอ้เช้าไอ้เช้าชิมมาละ
แกงให้น้องงอกมาพี่น้องเอ้ย แซ่บ
มีสองตัวนั่นนี่เอาไปได้
เนาะค่ะเอาเดี๋ยวแล้ว
อันนี้ท่านมีรถจีร้อนอ่ะมีเท่าไหร่
อืม ตอนนี้กิน มันจะเป็นห้ากับพริกอาสีมันเนาะ
ร้อยเพื่อนอยากจะดี ร้อยเพื่อนอยากจะดีว่าโมอยากจะ
ดีมากไปแล้วเนาะดีมากไปแล้ว
ดีมด
ทุกอย่างคุกละไปกินเถอะ
เน็บที่แล้วบวกกัน
เข้ากับเบี้ยปิ๊เชิง
อืม
เชื่อพี่
เอาเลยเอาเดี๋ยวบ่งทางการลูก ไม่ได้น้ำไหลเลย
ไม่เชิงถือ
และตอนนี้กาซุมเฮาก็ได้กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพลงสำนี้ละค่ะฝากทุกคนเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คอยในเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี
กินกา